สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ ยังไงสูตรจะแปะไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มที่การตีเนยให้ขึ้นฟูนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเนยสดหรือมาการีนก็ได้นะคะ ตีให้ขึ้นฟูเบาขึ้นนะคะ ก็คือว่าสีมันก็จะมีความอ่อนลงเนาะ แล้วก็ เวลาที่เราใช้พาย ปาดตักเนยขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีความเบาขึ้นนะคะ ฟูขึ้นแล้วก็จะมีความแบบดูเยอะขึ้นมานิดนึงอะนะ ก็สำหรับวิธีการสังเกตนะคะ ก็พอหลังจากที่เราตีเนยเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาทยอยใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ยเมย์ก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ที่ซื้อมาจากตลาดนั่นแหละ เสร็จแล้วก็จะนำมาปั่นด้วยเครื่องปั่นจนเขาเป็นน้ำตาลที่มันป่นๆละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ก็ทยอยทยอยใส่ไปเรื่อยๆจนน้ำตาลหมด ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเมย์ใช้ความเร็วไม่ได้เยอะมากนะ ความเร็วแค่แบบ เลข1เลข2อ่ะ ก็คือว่า ไม่ได้ใช้ความเร็วแบบในการตีแรงมากนะคะ ระหว่างการใส่น้ำตาลเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะฟุ้งขึ้นมาค่ะ โอเค หลังจากที่เราใส่น้ำตาลและตีเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เมย์ก็จะใส่เป็นเบกกิ้งโซดาแล้วก็เป็นส่วนของเกลือนะคะ โอเค สูตรตัวนี้จะไม่ได้ใส่ผงฟูเนาะ ใส่แค่เบกกิ้งโซดานะคะ หลังจากที่เราใส่เบกกิ้งโซดากับเกลือแล้วใช่ไหมคะ เมย์ก็จะใส่ในส่วนของผงโกโก้ ซึ่งผงโกโก้เนี่ยเมย์ก็จะทำการร่อนมาก่อนแล้วนะ ถึงจะนำมาใส่นะคะ เวลาที่ตีผงโกโก้ผสมเข้าไปเนี่ย เมย์ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วที่แรงมาก ก็ใช้ประมาณความเร็ว1 2 ประมาณนี้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะฟุ้ง ผงโกโก้มันเป็นผงอ่ะ มันจะฟุ้งนะคะ แต่ว่าพอตอนที่เราจะใส่ในส่วนของไข่เนี่ย ไข่เนี่ยมันจะมีความเข้ากับเนยยากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่ตีไข่เนี่ยก็จะเร่งความเร็วของเครื่องตีขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันแบบ ตีเข้ากับเนย ให้เร็วๆอ่ะ มันก็จะตีเข้ากันได้อย่างรวดเร็วนะ ถ้าใช้ความเร็วแบบช้าๆมันก็จะไม่ค่อยเข้ากัน คือมันจะเข้า คือตัวของไข่จะเข้ากับเนยยากนิดนึงประมาณนี้นะคะ พอเราไข่ได้แล้วใช่ไหม ใส่กลิ่นแล้วเนาะ เราก็จะมาส่วนของแป้ง พอส่วนของแป้งมันก็จะลดความเร็วให้มาเหลือแค่1 ก็ทยอยปั่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าใช้ความเร็วที่แรงมากแป้งมันจะฟุ้ง แล้วก็ค่อยๆทยอยตีไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เนื้อของแป้งอ่ะมันเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ได้เนื้อประมาณอย่างนี้ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ก็ตัวเนี้ยเมย์แบบว่า เคยทำคลิปไปสอนไปแล้ว แต่ว่าเมย์กลับมาทำมาอีกรอบ เพราะว่าอยู่ๆเขาก็เด้งขึ้นมาว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ เมย์ก็เลยแบบว่า เปลี่ยนเพลงทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทำใหม่เลยดีกว่าเมย์ก็เลยโอเคก็เลยทำ ขออนุญาตทำคลิปใหม่ <laughs> เลยนะคะเพื่อให้มันถูกต้องเนาะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะนำไปขึ้นรูปเลยก็ได้นะก็คือเราจะนำสกู๊ปนะ3 เซนนะนำมาตักขึ้นรูปเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเนี่ย สังเกตว่ามันจะค่อนข้างนิ่มมากๆเลยนะคะเมย์ก็ถ้าเมย์ไม่รีบนะ สมมติถ้าเมย์รีบเมย์ก็จะขึ้นรูปเลยก็ตักขึ้นรูปเตรียมอบได้เลยอย่างนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าเมย์ไม่รีบเนี่ยเมย์จะนำน้องเขาไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งให้เขาแข็งตัวกว่านี้สักนิดนึงนะคะเวลาขูดมาขึ้นรูปเนี่ยเขาก็จะได้มีความแบบ ไม่เหลวมากอ่ะมันก็จะมีความเซ็ตตัวได้ดีกว่าแบบนี้นิดนึงนะคะโอเคอันนี้ก็ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเพื่อนๆทำเป็นเนยสดเนี่ยก็ควรจะนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาแบบว่าความเย็นกลับคืนมาสักนิดนึงก่อนนะคะไม่งั้นก็กว่าจะได้อบมันจะละลายซะก่อนนะคะแต่สมมุติถ้าหากว่าเราใช้เป็นมาการีนอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะค่อนข้างละลายช้ากว่าอยู่แล้วเนาะก็ขึ้นรูปอบได้เลยนะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำเป็นเนยสดนะคะก็แนะนำว่าให้แช่ตู้เย็นก่อน นะคะให้เขา ความเย็นเขากลับมาก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะนำมาขึ้นรูปนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเมย์จะเอาไปแช่ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะให้เขาเซตตัวแข็งกว่านี้สักนิดนึงก่อนแล้วค่อยนำมาขึ้นรูปนะคะ
Okay.
ตอนที่เมย์เอาคุกกี้ไปใส่ตู้เย็นนะคะ ลืมถ่ายคลิปจ้าโอเค อันนี้เมย์ก็ นำเนื้อคุกกี้นะคะไปใส่ตู้เย็นมาได้แป๊บหนึ่งละมันก็เนื้อมันแข็งขึ้นจะสังเกตได้ว่าเมย์จะแบบว่าใช้แรงในการแบบตักเนื้อคุกกี้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันแข็งขึ้นเนาะมันก็จะขูดยากนิดนึงนะคะแล้วก็จะทำให้คุกกี้ของเราเนี่ย คือมันเย็นไงมันเย็นมันก็จะเซ็ตตัวแบบว่าเป็นก้อน ที่สวยงามดี ที่สวยงามกว่า แบบตอนที่มันยังนิ่มๆอยู่นะคะก็เมย์ก็จะตัก ด้วยสกู๊ปนะคะ3เซนเสร็จแล้วเมย์ก็จะนำไปจุ่มๆกับเจ้าตัวถั่วนะคะก็คือตกแต่งหน้าเขาอะค่ะด้วยถั่วเอาถั่วมาจิ้ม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 ให้เต็มหน้าแล้วก็นำมาเรียงใส่ถาดเนาะก็เวลาเมย์เรียงใส่ถาดเมย์ก็จะเหลือเนื้อที่ไว้ให้เขาได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะกระจายตัวด้วยนะคะให้เขาขยายตัวด้วยนะคะเพราะว่าอย่างอันเนี้ยไม่ใช่สกู๊ป3เซนใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่มันขยายตัวมันก็จะขยายตัวแบบออกมาแบบเป็น คุกกี้ไซส์ประมาณ 4-5 เซน แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เราต้องเหลือพื้นที่ให้เขาแบบว่า อ้วนขึ้นด้วยว่างั้นเถอะ นะคะโอเคเราก็พอเราได้คุกกี้ตาม ที่เราต้องการแล้วใส่ถาดเรียบร้อยนะคะเราก็นำไปอบนะคะเข้าเตาอบอยู่ที่ไฟ180องศานะคะสำหรับรอบแรกก็จะอยู่ที่ประมาณ20นาทีหรือใช้วิธี ดูสีดูลักษณะของเขาเอาเนาะ โอเคส่วนในส่วนที่เหลือคือเมย์จะไม่ได้อบแบบว่าหมดนะคะเมย์จะเหมือนกับทยอยทยอยอบอะแบบว่าส่วนที่ยังไม่ได้อบเมย์ก็จะเก็บใส่ถุงใส่ตู้เย็นเอาเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็ทยอยอบไปเรื่อยๆ ก็ด้วยความที่ มันไม่ได้แบบขายดีมากขนาดนั้นมันไม่ได้ขายหมดภายในทีเดียวเนาะเมย์ก็จะอบแค่ เท่าที่ จะทานเท่าที่จะขายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื้อส่วนที่เหลือเมย์ก็จะใส่ตู้เย็นแช่เอาไว้สมมุติว่า เพื่อนๆแบบว่าน่าจะยังไม่ได้ทำอีกนานก็อัดช่องฟิตไปเลยจ้ะแต่อันนี้เมย์ใส่ตู้เย็นธรรมดานะคะเพราะว่า เดี๋ยวพอเซตที่อบไปเนี่ยมันขายหมดเมย์ก็จะ นำเขาออกมาอบใหม่ ก็จะสังเกตว่ามีคุกกี้ที่เป็นตัวอื่นๆอยู่ด้วยนะคะในนี้นะคะ ที่เมย์ก็จะแบบทยอยอบทีละ 2-3 ถาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ขายหมดแล้วก็อบใหม่ขายหมดแล้วก็อบใหม่หรือถ้ามีลูกค้าสั่งเยอะๆอย่างนี้ก็ อบแบบทำอบเฉพาะเท่าที่ลูกค้าสั่งแบบนั้นนะคะก็จะได้คุกกี้ที่มีความสดใหม่นะคะ
นี่คือคุกกี้ที่อบไปรอบแรกแล้วนะคะ ก็จะอบอยู่ที่ประมาณ 20 นาที เพื่อนๆใช้วิธีจับเวลาหรือใช้วิธี เช็คสุกดูเอาก็ได้นะว่าเนี่ยมันจะมี ลักษณะที่ขึ้นรูปที่แบบ ขึ้นรูปสวยงามแล้วอะสีแบบใช้ได้แล้วนะคะ ให้อยู่ในสีระดับที่เราพอใจนะ อาจจะยังไม่แบบอาจจะยังนิ่มตรงกลางอยู่ไม่ต้องคิดมาก อันนี้ก็คือมันก็ยังนิ่มอยู่นะนิดหน่อย นะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปทำการอบไล่ลมอีกรอบหนึ่งนะคะอบเพื่อให้ เพิ่มความกรอบ อบไล่ความชื้นไม่ใช่ไล่ลม อบไล่ความชื้นอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เราอบรอบแรกเนี่ยเอาให้มันได้แบบนี้ก็คือขึ้นรูปมา สวยงามสีอยู่ในระดับที่เราต้องการนะคะตอนที่เราเอาไปอบ รอบ2รอบ3สำหรับการไล่ความชื้นเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงก็ได้ลดลงมาเหลือสักไฟ150 160นะคะอบสัก10นาทีอะไรเงี้ยแค่ไล่ความชื้นให้เขา ความชื้นน้อยลงนะแล้วเขาก็จะมีความกรอบ มากยิ่งขึ้นนะคะโอเค ก็ อันนี้อบไปแล้วรอบแรก รอบ2เมย์ก็จะเอาหลายๆถาดมารวมกันนะ แล้วอบไล่ลมก็คืออบทีเดียว จะได้ไม่ต้องเปลืองถาด ไม่ต้อง นะ ไม่ต้องอบหลายทีด้วย นะ นี่ อันนี้ถาดที่2เอามารวมกันเลย เดี๋ยวเราจะได้เอาไปอบรอบ2ทีเดียว รอบ2เนี่ย ก็อบประมาณนัก10นาที นะ ประมาณนั้น ลดไฟลงหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุกกี้เรามันจะไหม้ นะคะ ก็คืออบแค่ ไล่ความชื้นนะคะ เราก็จะเอารวมๆกันเยอะๆนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองถาดไม่ต้องอบหลายรอบ เอา 2-3 ถาดมารวมๆกันแล้วไปอบทีเดียว จริงๆอันเนี้ยมันก็ แข็งแล้วนะ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวเมย์จะเอาไปไล่ความชื้นอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเค
อบไล่ความชื้นรอบ2ก็ลดไฟลงมาเหลือสัก150 160ก็พอนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ อันนี้เราแค่ไล่ความชื้นแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ ก็มันก็จะแข็งขึ้นเองนะ ในรอบที่2รอบที่3นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ จะมาตอนนี้เจอกันค่ะ